ดูปู
อันนี้ปลา
ปลากระบอก
ปูไหมจ๊ะปลาหมึกจ้า
ปูนี่ขายยังไงไหมคะ
ไซส์นี้จะเป็นโลละ500จ้ะ
โลละ500นะครับ
ใช่ไซส์นี้จะเป็นโลละ700
อันนี้โล700ครับ
ปู7
จัมโบ้เลยครับ
ได้จ้ะ
ครับ
ขายแล้วมั้ง
โอ้โหลิงเยอะมากครับ น่ากลัวเดี๋ยว ปกติปุ้ยเป็นคนรักสัตว์นะครับแต่ปุ้ยกลัวลิงครับเดินตามแล้วครับ โอ้ ที่แน่ๆ ที่ปัดน้ำฝนเราพังแล้ว สวัสดีครับ อันนี้ฉลามใช่ไหมครับคุณป้าครับฉลามครับ ปลาดุกทะเลครับ ครับ อันนี้เขาเอาไปทำอะไรกินครับคุณป้าผัดฉ่าป่ะอ๋อผัดฉ่านะครับครับ
น้ำดอกไม้กระเทยค่ะ
อ๋อน้ำดอกไม้กระเทยครับลูกจิ๋วๆครับ
คล้ายม่วงเบาอ่ะ
บ้านบางตะบูนตรงนี้น่าจะอำเภอบ้านแหลมนะครับเพชรบุรีครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย10 บาทจ้ะ
โอ้
เราให้เขาไม่กัดเราเลย
ไม่กัดใช่ไหมพี่
ถุงอะไรอันนั้นเราถุง70อันนี้เหลือถุงนึงอะ
พอแล้ว
นี่เหลือถุง60นะ สัก2 หวีไม่
แต่เขาไม่กัดแน่นอนกลัวเขากัดครับ อ่ะ ครับ ครับ ขอบคุณครับเล อ๋อหมกปลาดุก ดุกทะเล ห่อเท่าไหร่ ห่อหมกปลาดุกทะเลลองไปกินดู30
ปลาดุกทะเล
เอาไป2ห่อ เอาตังค์มา ห่อหมกปลาดุกทะเลครับเพื่อนๆสวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่14 กันยายนนะครับ2568 คลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ วัดปากอ่าวบางตะบูนนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้มานานมากนะครับน่าจะปีหนึ่งได้มั้งครับ ลิงเยอะมากครับที่นี่ครับเดี๋ยวปุ้ยพามาเดินตลาดนัดนะครับตลาดนัดที่นี่มีเสน่ห์นะครับตรงอาหารทะเลสดใหม่นี่แหละครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปเลยครับ ซื้อของแล้วก็ระวังน้องลิงหน่อยนะครับลิงเยอะมากครับ ดูดีของทะเลเยอะมากครับ โอ้ ปลาฉลาม บ้านบางตะบูนครับ
ให้หมาไม่รู้เยอะเปล่าไม่รู้อ่ะ
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไข่เป็ด เรามาดูฝั่งนี้ครับเดินไปเรื่อยๆครับดูของทะเล
แม่ยายเด็ดมาให้ทุ่งนะ
กุ้งหอยปูปลาครับ สดๆใหม่ๆเลย อ่ะเราเดินดูก่อน บรรยากาศยามเช้าๆครับบ้านบางตะบูนครับ ดูปลากระพง ใช่เหมือนตลาดที่นี่คนเยอะกว่าตรงบ้านแหลมอีกนะครับเพื่อนๆของทะเล
แล้วดูไม่ได้อะ เช็ดไม่ได้
โอ้
เขาเช็ดของไม่ได้ตาอยู่อะ
ดูปลาฉลาม
432
สวัสดีครับ อันนี้ฉลามใช่ไหมครับคุณป้าครับฉลามครับ
432 400
นี่ปลาดุกทะเลครับ
อ่า
ครับ อันนี้เขาเอาไปทำอะไรกินครับคุณป้าผัดฉ่าป่ะอ๋อผัดฉ่านะครับครับ ปลาฉลามครับของทะเลครับเยอะมากครับที่นี่ครับที่บ้านบางตะบูนครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ของทะเลสดๆใหม่ๆครับ นี่ปลาอันนี้ปลากดใช่ไหมป้า
จ้า
ปลากดทะเลครับ
กดหัวอ่อนจ้าอร่อย
อ๋อครับเนื้อนิ่มนะครับ
เนื้อนิ่ม
อ่ะเราเดินดูครับ ตลาดที่นี่จะคึกคักมากนะครับแต่เช้าครับ อันนี้มะม่วงไงพี่ใช่ปะ
มะม่วง น้ำดอกไม้กระเทยค่ะ
อ๋อน้ำดอกไม้กระเทยครับลูกจิ๋วๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ม่วงเบาอ่ะแต่ว่ามันจะเปรี้ยวกว่า
ครับ มันจะเปรี้ยวกว่านะครับครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นพะโล้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ครับ ดูลิงเยอะมากเลย ซื้อของก็ระวังลิงนะครับเดี๋ยวลิงฉกครับ
นี่รถญี่ปุ่นซ่อมใหม่ๆ
ดูกุ้ง
ไหมคะสดๆตัวใหญ่ๆไว้ดูก่อนเลือกได้ค่ะ
สวัสดีครับกุ้งสดๆใหม่ๆครับ ครับผมตัวสดๆเลยครับกุ้ง
ไปดูก่อนได้นะคะตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะ
ครับ อ่ะเราพาเดินดูให้ทั่วๆครับ บ้านบางตะบูนตรงนี้น่าจะอำเภอบ้านแหลมนะครับเพชรบุรีครับ
เราไปโลนึง
โอ้มีข้าวหมกไก่ด้วย ของทะเลก็เยอะนะครับที่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูทั่วๆครับ
เอาลูกไปไม่ได้
บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ครับ ก็แบบตลาดแบบชาวบ้านนะครับเขาก็ปลูกเองมีอะไรก็เก็บมาขายครับพวกผักครับ
ไม่ได้ไหลเลยได้ยืนเพิ่งมาถึง
สวัสดีครับ ของกินก็เยอะนะครับที่นี่ครับ มีขนมจีนด้วย
กับข้าวจ้า
กับข้าว
ใหม่ๆเลยค่ะทำใหม่ๆเลยค่ะ
ใหม่ๆเลย
ใส่บาตรได้นะ
ครับ
ข้าวใหม่หมาพร้อม
ใส่บาตรได้ด้วยครับเราเดินดูก่อนครับ
เอาปลาไปยัง นี่ไง
เนี่ยมีขนมหวานด้วยครับ ก็ตลาดก็ใหญ่พอสมควรนะครับที่นี่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 ครับโอ้มีน้อยหน่าด้วย
พี่ฟอนห้ามรำคาญนะ
ปลาดุกปลานิลครับ
อะไรคะ
มีปลากระบอกด้วย40 บาทครับถาดเบอเริ่มเลยกุ้ง มีพุทรา กล้วยครับ
เขียวเกินนะ วงนี่แดงเย็นๆก็แดงแล้ว
เช้านี้ก็คนเยอะอยู่นะครับ ซื้ออะไร
ซื้อไปให้ลิงเนี่ยลิงชอบ10 บาท
อ๋อแบบนั้นเหรอครับครับ แล้วเขาให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อครับ
แต่เนี่ย10 บาท
อ่า
กล้วยหอม 10 บาท ฮะมะนาวถุง20จ้ะ กล้วยหอม 10 บาท ดีมากเลยเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ยให้ลิง
อืม ครับ
เนี่ยสัก2 หวีไหมเนี่ยลิงกำลัง
อันนี้หวีเท่าไหร่
หวี10 บาทจ้ะ
10 บาท
หมดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เนี่ย 10 บาทจ้ะ
โอ้
ถ้าเราให้เขาไม่กัดเราเหรอ
อันนี้ ไม่
ไม่กัดใช่พี่
คุณซื้อของซื้อแล้วเนี่ยอันนั้นนะถุง70อันเนี้ยเหลือถุงหนึ่งอ่ะจะถุง
พอละ
นี่เหลือถุง60นะ ถุงสัก2 หวีมะลิง
แต่เขาไม่กัดแน่นอนครับ
ไม่
กลัวเขากัดครับ อ่ะ
2 หวีเนี่ย
ครับ
นะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ช่วยซื้อ 280
อ่ะเราเดินไปฝั่งนู้นวัดบ้านบางตะบูนครับที่นี่ครับ บ้านแหลมเพชรบุรีครับ
กินไหม120 20เลือกได้ทุกหวี
ไปเดินดูก่อน เราเดินมาฝั่งนี้ มีปลาทูเข่งละ20 บาท ปลาทูมันปลาเค็มครับ
อ๋ออันนี้20 บาทปิดยาวเลย วันนั้นจะปิด
ผักสดๆใหม่ๆเลย ก็ผักผลไม้ครับจากสวนครับ อะไรเอ่ย ห่อหมกปลาดุกทะเล ห่อหมกปลาดุกทะเล ห่อเท่าไหร่ ห่อหมกปลาดุกทะเลลองไปกินดู30
ปลาดุกทะเล
ห่อหมกปลาดุกแม่ละมุดมาแล้วครับ
เอาไปสองห่อ
เอาตังค์มา ห่อหมกครับห่อหมกปลาดุกทะเลครับเพื่อนๆ ตังล่วง
ห่อหมกครับห่อหมก ปลาดุกแม่ละมุดมา
เอาสองห่อครับ ห่อหมกปลาดุกทะเล
ห่อหมกครับห่อหมก ห่อหมกปลาดุกแม่ละมุดมาแล้วครับ
ครับ
ห่อหมกครับห่อหมก ห่อหมกปลาดุกแม่ละมุดมาแล้วครับ
ครับ ลองชิมดูครับห่อหมกปลาดุกทะเล
ห่อหมกครับห่อหมก ห่อหมกปลาดุกแม่ละมุดมาแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูปลาทะเล โอ้อันนี้ปลาทูครับปลากระบอก โอ้โหปู ดูปู ปลากระบอก
ปูไหมจ๊ะปลาหมึกจ้า
ปูนี่ขายยังไงไหมครับ
ไซส์นี้จะเป็นโลละ500
โลละ500นะครับ
ใช่ไซส์นี้จะเป็นโลละ700
อันนี้โล700ครับ
ปู7
จัมโบ้เลยครับ
ขายแล้วมั้ง
เราเดินมาฝั่งนี้ก่อน ผักสดใหม่ครับ หน้านี้มารุมออกเยอะดูผักครับสดใหม่ครับ ปะเราเลี้ยวกลับมาทางนี้ มาทางนี้
น้อยนาน่ากินจังเลย กำลังจะปลูกอยู่
ดูปูครับตัวใหญ่มากเลย กุ้ง หอยแครงหอยแมลงภู่ครับ ครับ เดินดูก่อนครับเดินไปเรื่อยๆครับมีปูแกะนะ ปูแกะ170 180ครับปูแกะ กั้งแก้วนึ่ง พร้อมทานนะ50 บาท กั้งสดครับ โอ้บรรยากาศคึกคักใช้ได้ครับ ตลาดเช้าบ้านปากอ่าวบางตะบูนครับ คนเยอะครับ ไข่เป็ด
เรามารอซื้อแต่เช้า
ไข่ไก่เท่าไหร่นะคะ
ไข่เป็ดครับไข่เป็ดสดใหม่ครับ
ไข่เป็ดใบเท่าไหร่
ไข่เป็ด
โซนกลางยังไม่ได้เดิน
ดู เยอะมากครับของทะเลที่นี่ครับ สดๆใหม่ๆครับจากประมงพื้นบ้าน
เรา อร่อยเลื่อน
โอ้ยอดมะพร้าว
หอมอร่อยจ้าไม่ผสมไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ยอดมะพร้าว ดูเป็ดพะโล้ ของขายเยอะมากครับ
มันเปื่อยแล้ว
ขนมหวาน
อะไรจ๊ะ
สวัสดีครับ
เองค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับป้า
อาลัวค่ะ
อาลัวอ๋อครับขนมอาลัวครับผมครับ
ใช่ค่ะเอง
ก็คึกคักดีนะครับตลาดเช้าที่นี่ครับคนเยอะครับ เพชรบุรีครับทริปนี้เรามาไกลครับออกแต่เช้าตี 2หรือตี 3เนี่ยครับ ครับพุทราแห้ง อึ๊บ อึ๊บ <laughs> คนเยอะ
ไอเนี่ย
ดูลิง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 ดูลิง
เราซื้อกล้วยมาให้
เออ ไปเดี๋ยว ก็คงปิดคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวไปถ่ายไปทำปกภาพสองภาพมาทางนี้มา ดูลิงปีนเสาไฟฟ้าแล้ว ดูกุ้งครับ กับข้าว ซื้ออะไรเอ่ย
ซื้อตะนด
อ๋อ ขนมอะไรนะเนี่ย
ตะโนด
ตะโนดนะ
ลูกตาลเชื่อมชุบแป้งทอดอะค่ะ
อ๋อ ลูกตาลเชื่อมชุบแป้งทอดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะเรากลับละ อ่ะตรงไป เนี่ยกับข้าวก็เยอะนะครับที่นี่ครับ สวัสดีครับกับข้าวครับกับข้าว น้ำพริกกะปิ หมูทอดข้าวเหนียวครับ ผัก ไฮโดรโปนิก
นี่เชิญมาอีกรอบเลยก็เลยมาเลย
ก็บรรยากาศคึกคักดีครับตลาดนัดที่นี่ครับ ดู ก็ปลามงพื้นบ้านครับปลาแห้งปลาแดดเดียว ตัวเองถือให้หน่อยดิเดี๋ยวจะถ่ายไปทำปกถือให้หน่อย
ปลาอัวลอยเองนะ
เท่าไหร่นะครับเนี่ย80 อ๋อ 80 ครับ
บาทจ้ะ ลอยเอง
อ่ะถือให้หน่อย เดี๋ยวถ่ายไปทำปกไป เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นไป ถือถุงก็ระวังครับลิงเยอะครับ เดี๋ยวลิงแย่ง
ตัวเลยนะแกะเอง
ไป
ไข่เป็ดไม่พอขาย
ไข่เป็ดขายดี
นู่นเอาไปให้ตรงนู้นด้วยไป แล้วค่อยไปให้ตรงนี้ด้วย ขึ้นสะพานไหม รถติดป้าไปขึ้นสะพาน